ตอนนี้มาอยู่ที่ค่าย Honda แล้ว มีอยู่แค่ไม่กี่รุ่นนะที่เปิดตัวแล้วตอนนี้คือนี่เลย ซี แอล ห้าร้อย ใช้เครื่องตัวเดียวกับ Rebel แต่เขาบอกว่ามันไม่ได้ใช้เฟรมตัวเดียวกับ Rebel นะ มันทรงคล้ายๆกันเฉยๆ มันไม่คล้าย มันใช่เลยแหละ นี่ตัวแต่งเป็นทรง Flat Track Scrambler นี่ Rebel พันร้อย Touring Edition อ่า มันคือ Mini Sport Glide บอกแล้วมันคือ Sport Glide เดี๋ยวพาชม เดี๋ยวพาพาคอม ขาตั้งนะ แต่ขาทาง ขาทาง นี่ ทรงแบบว่ามันก็ต้องโน้มตัว ถือว่าโอเคเลยอ่ะ ตัวนี้เป็นตัว ดี ซี ที ด้วยไม่มีไม่มีมือคลัตช์ มันคือ Sport Glide มันคือ mini Sport Glide มีปี๊บ มีปี๊บให้สองอัน มันคือ mini Sport Glide นี่ Rebel สามร้อย อีกหนึ่งความฝัน ฝันเยอะเนาะ เดี๋ยวพาชม เดี๋ยวพาครอบ ตัวเล็กสบาย ทำ Club Style ก็ได้ จะทำ chopper bobber ทำอะไรได้หมดรถแนวนี้ กับราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สามร้อยซีซี ราคานี้กำลังโอเคเลย นี่คือ ซี แอล ห้าร้อย เฮ้ย สามร้อยดิ เออ ซี แอล สามร้อย Scrambler Edition เป็นทรง Scrambler ก็จะมีบังโคลน มีหน้ากาก แล้วก็มีกระเป๋าผ้า อีกตัวหนึ่งคือเป็น ซี แอล ห้าร้อย โอ้ นี่เป็นตัวแต่งนี่หว่า ได้ท่อโยชิมุระ โอ้ ห้าร้อย ตัวแต่งโคตรเท่เลย อันนี้คือ Rebel ห้าร้อย ใช่ปะ ไม่ใช่อะ มันคือ Rebel ห้าร้อย แล้ว แล้ว แล้วทำไมมันถึงมีชิวหน้า ตัว special ของปีนี้เหรอ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท จะว่าไปมันคือไอ้นี่เลยนะ มันคล้ายๆฮาร์เลย์เลยนะ เพราะมันได้ทั้งชิลแล้วก็ล้อสีทอง เอ้ย มันก็กึ่งกึ่งทองอะไร ขานั่ง นั่งสบายอยู่แล้ว นั่งสบาย งั้นงั้น ไปไปต่อกันอีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ตัวหนึ่ง หลายตัวเลยแหละ นี่เลยเจ้ามินเนี่ยนน้อยสกูปี้ ที่เป็นตัว cover กับมินเนี่ยนนะ ได้ยินว่ามีประมาณห้าร้อยกว่าคัน ไม่รู้ว่ามั่นใจ ไม่ค่อยไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า เดี๋ยวพา เอ้ย นี่นี่นี่มีรถไฟฟ้าเอามาโชว์ด้วย เป็น Honda เดี๋ยว พาไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ตัวมันเริ่มนะ และนี่ ซี บี พัน อาร์ เป็นตัว Black Edition เท่นะ ใครๆก็บอกว่าเท่ ใครบอก กูเองนี่แหละ และนี่ ซี บี พันร้อย Retro Retro อีกคันหนึ่งอยู่ใกล้ๆกัน นี่ ซี บี สามห้าศูนย์ Super Warrior ถ้าพูดยังไงผิดก็ขออภัยด้วยนะ สวย เท่ตายเป็นไม่รู้อะทำไมกูเห็นแล้วแบบทรงแม่งแบบโคตรเท่เลย แต่แม่งใหญ่มากเลยพันสาม พันสามแต่ว่าตัวใหญ่โคตรๆเลยอะ และนี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้คือแบบมี fairing half fairing และนี่ตัวในตำนาน ซี บี พันสาม Super Four Super Four มันเท่ที่สุดแล้ว ถ้าจริงๆ ถ้าให้เท่มันต้องสีดำแดง ไปต่อกันที่ Clubhouse Honda Monkey Easter Egg Edition มันคือรุ่นอะไร ไม่รู้เลย อันนี้มามามาแบบไม่รู้ นี่ Honda Dax หนึ่งสองห้า มันมีความเป็น special ยังไง ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้อะไรเลย อ๋อ มันเป็น cover กับ Tamiya นี่ Honda C ร้อยยี่สิบห้า คันนี้ก็เจอบ่อย เราจะได้เจอบ่อยกับพวกแก๊งไกจิน อะไรอย่างนี้ เรเมโดนัลนี่ Honda Monkey ธรรมดาแบบไม่ได้เป็นอะไร แบบธรรมดาจริงๆ <coughs> Monkey แบบเรแมคโดนัล C หนึ่งสองห้าเดิมๆ ซี ที ร้อยยี่สิบห้า ก็ตัวใหญ่นะ ไม่ได้เล็กอะไรเลย Dax ร้อยยี่สิบห้าแบบ standard แบบธรรมดา นั่นก็อีกคันหนึ่ง เออ เออ มันเยอะเหลือเกิน ไม่รู้จะรีวิวอะไรอีกแล้ว ไปกันต่ออีก เอ้ย เดี๋ยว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 พาไปชมนี้ก่อน จะยักษ์ใหญ่ ใหญ่ที่สุด แพงที่สุด ไม่ ไม่แพงที่สุดหรอก แต่ใหญ่ นี่คือ Honda Goldwing น่าจะพันแปด หกสูบพันแปด เป็น ดี ซี ที ใครอยากดูไปหาช่องอื่นนะ ช่องนี้ไม่ได้ทำ ไม่มีด้วยด้วยซ้ำ ไป จบไปกับ Honda Goldwing ที่ Honda